นายจ้างเขาให้หนูไปเติมน้ำมันแล้วเวลาเซ็นชื่อเขาให้เขียนชื่อบริษัทไม่ให้เขียนชื่อตัวเองแล้วมารู้ที่หลังว่าเขาฮั้วกันกับเด็กปั๊ม
มันน่าเกลียดไปหรือเปล่าวะแบบนี้คือใครก็รู้ว่ามึงเติมน้ำมันมาแต่พอไปรูดมาก็เหมือนมึงเติมสองรอบในเวลาเดียวกันไม่ได้เอะใจหรือไม่ได้กลัวแล้วรู้ไหมว่ามันแปลกๆอะ
ค่ะ คือหนูเห็นมันทำหนูในความที่เราไม่รู้อะไรไม่คิดอะไรอะทำตามไปเลย
ทำไปกี่ครั้งยอดจำนวนเงินประมาณเท่าไหร่
240,000ค่ะ
บ้าคุณรูดเลยไม่ต้อง200,000 กว่า
หนูไม่รู้มันมาจากไหนบ้างแต่เขารวมยอดของหนูว่าประมาณ3
คุณทำมาตั้งกี่เดือนแล้ว
เดือน
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ผู้จัดทำมิได้มีเจตนาสนับสนุนการกระทำผิดของจำเลยหรือผู้ต้องขังแต่อย่างใดจุดประสงค์หลักของรายการเพื่อจะนำเสนอเป็นอุทาหรณ์และเตือนสติให้กับผู้ชมเท่านั้นอาจมีการแสดงท่าทางหรือกริยาและคำพูดที่ไม่เหมาะสมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ FC KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเพื่อนข้างในครับวันนี้ยังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่มันใกล้ตัวพวกเรามากเลยใกล้ตัวจริงๆแล้ววันนี้ถ้าเกิดใครเห็นกล้องนี้ก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมวันนี้โกบอยสัมภาษณ์สองท่านวันนี้การสัมภาษณ์ก็คือสัมภาษณ์เขาเรียกสามีภรรยาขอใช้คำว่าพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงแล้วกันนะจริงๆอายุน้อยกว่าผมพี่ผู้ชายอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ปัจจุบัน
32
แล้วน้องผู้หญิงอะ
32ค่ะ
อายุเท่ากันก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากที่เปิดโอกาสและเอาเรื่องราวของพี่ทั้งสองมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้และได้เตือนสตินะครับก่อนอื่นจะสัมภาษณ์พี่ผู้ชายบอกนิดนึงครับว่ายินดีที่จะเอาเรื่องพี่มาเผยแพร่ทุกคนได้รับรู้เพราะผมเห็นบอกว่าเพิ่งติดได้แค่6
ค่ะ
เดือนอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าไว้ใจผมและอยากจะเอาเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ดู
มีสิ่งดีๆเข้ามาก็คืออยากถ่ายทอดให้คนข้างนอกได้รู้ว่าคดีแบบผมนี้โทษมันเยอะ
นี่คือสำคัญนะและยินดีที่จะเอาเรื่องราวพี่มาเผยแพร่ต่อสื่อสาธารณะด้วยยินดีไหมครับ
ยินดีครับ
การมาสัมภาษณ์ครั้งนี้มีใครบังคับพี่หรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะพี่เต็มใจมาเนาะ
จะได้ครับ
น้องผู้หญิงแล้วจ้ะ
เต็มใจมา
ยินดีและเต็มใจ
ค่ะ
มีใครมาบังคับหรืออะไรหนูไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะต้องถามก่อนว่าเพิ่งเข้ามา6
ค่ะ
เดือนก่อนหน้านั้นรู้ไหมรู้ว่าโกบอยเป็นใครอะไรยังไงรู้ไหมรู้จักไหม
ค่ะ ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยแล้วอะไรที่ทำให้หนูไว้ใจแล้วถึงเอาเรื่องราวหนูมายินดีให้โกบอยเผยแพร่
ค่ะ ยินดีเผยแพร่เพราะว่าจะได้เอาไปสอนคนข้างนอกจะได้ไม่ทำแบบเรา
ครับ
สดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้จะคุยกับทั้งพี่ผู้ชายและน้องผู้หญิงนะครับก่อนอื่นถามก่อนโดนคดีอะไรมาครับ
ร่วมกันลักทรัพย์
ร่วมกันลักทรัพย์ไปลักใครลักกันยังไง
ค่ะ เป็นบัตรเติมน้ำมันค่ะ
ของบริษัท
ของบริษัทสีส้ม
สีส้มเป็นโลจิสติกเป็นบริษัทที่ส่งของอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ทำงานด้วยกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะไปด้วยกัน
เป็นวันที่โชคดีของผมนะครับผมโอกาสว่าเขาบอกว่า6 เดือนเขามาอยู่ในนี้เขายังไม่เคยเจอกันเลยเคยเจอไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันด้วยอย่างน้อยๆก็เป็นนิมิตหมายที่ดีโคบอยก็มีโอกาสที่ถือว่ากูทำบุญนะมาจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ผัวเมียได้มองหน้ากันได้เห็นกันหายคิดถึงไหม
ครั้ง ค่ะ
ภูมิใจไหมเขาเลือกเราอ่ะก็โอเค
ค่ะ
คบกันมา18 ปีอาชีพการงานเป็นไงมันถือว่ามั่นคงไหม
ก็มาเรียกไงอะเสียระบบตรงเนี้ยตรงที่ว่า ไปมีเรื่องนี้ขึ้นมา
เล่นการพนันปะทั้งคู่เล่นการพนันปะ
ถามว่าเล่นไหมมีแต่หวยค่ะ
เล่นหวย
อย่างเดียว
มันก็เบสิกคนไทยปะวะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เล่นเว็บพนันหรืออะไรอย่างงี้นะ
ไม่ค่ะ
ไม่
แล้วอยู่ๆเงินไปขาดมือได้ไง
เป็นช่วงที่แม่เสีย
คุณแม่เสีย
บ้านหนูจะอยู่กัน 5-6 คนจะมีแค่หนูกับแม่ที่ทำงานพ่อจะเป็นคนเลี้ยงลูกแล้วก็แฟนก็เท่ากับทำงานแค่3 คนแต่รับภาระทุกอย่างในบ้าน
ก็เริ่มมีลูกแล้วตอนนั้นคือทำงานบริษัทเดียวกัน
ใช่ค่ะที่บริษัทสีส้มด้วยกัน
ทำงานบริษัทสีส้มด้วยกัน
ครับ
พอทำงานบริษัทด้วยกันปุ๊บใครเข้าก่อนเข้าหลัง
แฟนเข้าก่อน
พี่เข้าก่อนพี่ทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรครับ
ขับรถส่งของครับ
ขับรถส่งของแล้วครับคุณแฟนล่ะครับ
หนูยังตอนนั้นยังไม่ได้มาทำยังรับจ้างอยู่ในตลาดที่บ้านแล้วเห็นเขาบ่นว่าเขาทำไม่ไหวเขาไม่ค่อยรู้เส้นทางก็เลยออกไปลองดู
ออกไปช่วยเขา
ใช่ค่ะ
ไปสมัครเขาก็รับอะไรที่พอทำงานไปครั้งหนึ่งเราไปเห็นช่องทางในการไปลักทรัพย์นายจ้างช่องทางมันเป็นยังไงเล่าให้โกบอยฟังหน่อย
คือหนูอะเหมือนหนูรับจ้างต่ออีกทีนายจ้างเขา ให้หนูไปเติมน้ำมันแล้วเวลาเซ็นชื่อเขาให้เขียนชื่อบริษัทไม่ให้เขียนชื่อตัวเองแล้วมารู้ที่หลังว่าเขาฮั้วกันกับเด็กปั๊มรูดตังออกมา
ใคร
นายจ้างหนู
นายจ้างหัวกับเด็กปั๊ม
ใช่ค่ะ
นายจ้างคุณมันเป็นบริษัทนะมันเป็นองค์กรบริษัทมา
เขากินต่ออีกที
อะไรนะ
เขากินต่ออีกที
แต่ว่าเขาไม่เชิญนายจ้างนี่เขาเป็นหัวหน้างานหรือเปล่า
นั่นแหละประมาณนั้น
เขาเป็นเหมือนผู้จัดการของสาขานั้นๆป่ะแล้วยังไงต่อ
ค่ะ ก็เขาทำแล้วพอมาหลังๆก็รู้ว่าเขาทำแต่ก็พูดอะไรไม่ได้
วิธีการทำเขาทำยังไงเนาะ
สมมติว่าวันนี้หนูไปเติมน้ำมัน20 ลิตรหนูไปถึงปั๊มเด็กปั๊มก็จะรู้เลยว่าเติมหนูก็บอกว่าเติม20 ลิตรนะพอเติมเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาบัตรเราไปรูด20 ลิตร
บัตรนั่นคือบัตรเครดิตเหรอ
บัตรเครดิตบัตรเติมน้ำมันของบริษัทจะระบุทะเบียนรถคันนั้นไว้แล้วก็เอาไปเติม20 ลิตรปุ๊บเขาก็จะหายอดพอรูด20 ลิตรปุ๊บสลิปออกเขาก็จะรูดตังค์เลย1,000ต่อออกมา
โกบอยเข้าใจอะไรข้ามหรือเปล่านั่นหมายถึงว่าสมมติว่าทางบริษัทให้บัตรเติมน้ำมันมา
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่คือบัตรที่คุณเอาไว้ใช้
รูดเติมน้ำมัน
รูดเติมน้ำมันคุณก็ไปรูดมา20 ลิตร
ค่ะ
จำนวนเงินก็เท่านี้บาท
ค่ะ
คุณก็แค่เซ็นรับก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยเขารูดเป็นตังออกมา
รูดซ้ำ
ต่ออีกที
แปลว่าเขาไม่ได้เติมน้ำมัน
ใช่ค่ะเอาเป็นตังไป
เขาไปรูดมาอ้างว่าเป็นการเติมน้ำมันเป็นการหัวกันระหว่างเขากับปั๊ม
ใช่ค่ะ
รูดออกมาสมมุติว่าเขารูด 1,500 เขาเอาแค่เงินสดแค่1,000
ค่ะ
เดียว
ค่ะ
500เอายักเก็บไว้
เด็กปั๊มก็เก็บไว้
เข้าใจตรงกันไหมถูกป่ะไอ้นี่คุณมองเห็นช่องทางของหัวหน้าที่คุณทำแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นคือเกิดอะไรขึ้น
ก็มามีปัญหาเรื่องรถกันก็เขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับหนูสองคนก็เหมือนกับเป็นช่องทางหนูก็ไปทำบ้าง
เราทีนี้เรารู้ช่องทางแล้วใครเป็นคนบอกให้ทำกันก่อนพี่ผู้ชายเหรอหรือน้องผู้หญิง
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ คือปกติแล้วอ่ะเด็กปั๊มมันจำทะเบียนรถหนูได้เข้าไปปุ๊บมันทำเลยค่ะไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกเลย
แล้วมันจะส่งตังค์ให้เราเอง
แล้วเติมจริงไหม
จริงเติมจริงคือเติมที่เขาสั่งเป็นลิตรมา
ทุกครั้งที่ไปเติมเติมกี่ลิตร
ก็แล้วแต่ระยะทางค่ะ20 ลิตรมั่ง 15 ลิตร
20 ลิตรเป็นเงินเท่าไหร่
แล้วแต่ราคาน้ำมันค่ะ
หรือว่าลิตรละ 30 บาทใช่ป่ะ
ค่ะ
600 10 ลิตร600 20 ลิตรก็ 1,200
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาเอาทอนให้คุณอีกเท่าไหร่
ไม่ได้ทอนค่ะก็คือเขาสมมติว่าเขารูด20 ลิตรเขาก็รูดออกมาเลย20 ลิตรแล้วเขาก็จะหายอดในคอม
คุณไม่ได้เติมน้ำมันจริงเอาเงินสดเหรอ
เติมค่ะรอบแรกอะเติมน้ำมันจริง20 ลิตรแล้วก็รูดเป็นใบเสร็จออกมา20 ลิตรแล้วเขาก็เอาไปรูดอีก1ครั้งเป็นรูด2ครั้งค่ะ
มันน่าเกลียดไปหรือเปล่าวะแบบนี้คือใครก็รู้ว่ามึงเติมน้ำมันมาแต่พอไปรูดมาก็เหมือนมึงเติม2รอบในเวลาเดียวกันไอ้นี่เป็นเบสิกทุกคนนะโกบอยทำความเข้าใจว่าสมมติโกบอยทำงานบริษัทโกบอยจะไปเติมน้ำมันอะไรในช่วงเวลาเเดียวกันคือ2ครั้งไม่ได้เอะใจหรือไม่ได้กลัวหรือรู้ไหมว่ามันแปลกๆอ่ะ
ค่ะ คือหนูเห็นมันทำหนูในความที่เราไม่รู้อะไรไม่คิดอะไรอะทำตามไปเลย
ทำไปกี่ครั้งยอดจำนวนเงินประมาณเท่าไหร่
240,000ค่ะ
บ้าคุณรูดอะไรไปต้อง200,000 กว่า
หนูไม่รู้มันมาจากไหนบ้างแต่เขา
คุณทำมาตั้งกี่เดือนแล้ว
รวมยอดของหนูประมาณ3 เดือน
อ๋อ3 เดือน3 เดือนเติมน้ำมันทีเป็นแสนเนอะก็สมควรแล้วแหละพี่ผู้ชายขับรถแล้วพี่ยังไงอะ
ค่ะ
ก็เอาไปเลี้ยงครอบครัวด้วยครับเงินขาดมือ
3 เดือน3 เดือนที่มัน
มัน
ในมุมโกบอยมันผิดมนุษย์นะเติมน้ำมันยอดเป็นแสน3
หลาย
เดือน200,000นี่คือมึงเติมน้ำมันอะไรของมึงวะน้องผู้หญิงหนูชะล่าใจวะลูก
บางทีหนูก็ไม่ได้เห็นสลิปทุกครั้งในการที่เขารูดครั้งที่2อะแต่ใบแรกที่หนูมีไปคือหนูต้องมีไปส่งออฟฟิศเพราะหนูไปเติม20 ลิตรจริงๆแต่ใบที่2อะบางทีหนูไม่ได้เห็นหรอก
แต่คุณรู้ไหมว่าเขามีการเรียกเก็บกับบริษัทอ่ะเขาจะต้องมีการเรียกเก็บกับบริษัทอยู่แล้ว
เนี่ยหนูไปพลาดตรงนี้แหละค่ะหนูไม่รู้ว่าเขาจะต้องเช็คอะไรตรงนี้อะไรตรงนี้เพราะว่าตอนช่วงที่ไอ้คนนี้มันอยู่อะมันเหมือนมันหลวม
ไม่รู้จริงๆเลยเหรอเอาตรงๆไม่รู้จริงเลยเหรอว่าเขามีการคนเติมน้ำมันอ่ะคุณไม่รูดอ่ะทีละ20
ใช่
ลิตรรูดอีกครั้งคือเอาเงินมาเขาเท่าว่าคุณเติมน้ำมัน2 ครั้งเข้าใจพี่เข้าใจบอยใช่ไหม
ครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
มันแปลกนะก็ไม่เกิน3 เดือนก็น่าจะเกมแล้วล่ะพอบิลเขายื่นมาเพราะไอ้พวกนี้มันเดือนชนเดือน
ครับ ใช่ครับ
มันมีเครดิตของมันอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
หรืออาจจะ45 วันพอ2 รอบปุ๊บเขาก็มีการแจ้งความผลปรากฏว่าโดนไป
ค่ะเขาโทรไปตาม
ใครโทรตาม
ที่ออฟฟิศโทรไปหาหนูว่าให้มาออฟฟิศหน่อยหนูเลยบอกเป็นเช้าได้ไหมเพิ่งจะกลับถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มและอีกอย่างหนูอยู่อ่างทองต้องขี่มาที่นี่หนูเลยบอกว่าเดี๋ยวเช้าพี่มาก็เริ่มรู้แล้วว่าโดนอะไรแน่เลย
โดนแน่ๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ปรึกษาเขาไหมวันนั้นเราคุยกันยังไง
ก็ให้ลองมาดูว่าเขาเรียกมาทำอะไร
ใจดีสู้เสือ
ครับ
ค่ะ
ลองมาดูก่อน
ใจดีสู้เสือครับ
เพื่อจะมีอะไรพอไปเสร็จ
เผื่อจะมีงานมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนั้นไปทั้งคู่เลยไหม
ไปทั้งคู่ค่ะ
วันนั้นพอไปเสร็จปุ๊บเข้าไปที่บริษัทบริษัทว่าไงมั้ง
เขาก็มีเอกสารมาหมดเลยเอกสารการรูดเขาบอกว่าเขามีรูปมีเอกสารว่าเรารูดวันไหนเวลาไหนกี่โมงอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อะไรก็เลยยอมรับ
มันยอมความกันได้ไหมเราไปขอไกล่เกลี่ยแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะชดใช้ให้วันนั้นได้เจรจาได้คุยกันไหม
เจรจาค่ะ
แล้วเขาว่าไงมั้ง
เขาบอกว่าเขาขอ100,000ให้เวลา3 วันตกลงกันไม่ได้ก็ไปลงบันทึกประจำวัน
ใครเป็นคนขอ100,000
ทางนู้นค่ะ
ผู้จัดการจะได้จบเรื่องเขาขอ100,000คือมูลค่าที่คุณได้มาคือ200,000
ค่ะ เขา
กว่า
ใช่ค่ะ
ขอ100,000เขาจะเอาเข้าเองหรือเอาเข้าไปปิดกับ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือน
บริษัท
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
กันครับ
แต่เขาขอ100,000ถ้ามีเงินมาให้100,000ภายใน3
ครับ
วันเขาก็จะไม่ลงบันทึกประจำวัน
แล้วหลังจากนั้นหาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่น่า
แล้วทำไงอ่ะ
ลงบันทึกประจำวัน
พอลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้วยังไงต่อ
เขาก็เหมือนกับว่า
การลงบันทึกประจำวันโกบอยอธิบายนิดนึงนะครับมันจะต่างกับการแจ้งความถ้าแจ้งความเนี่ยมันจะมีเลขคดีมันจะมีใบเลขคดีแต่ถ้าเกิดลงบันทึกประจำวันเนี่ยเป็นการรับรู้รับทราบแต่ยังไม่ได้เป็นคดีเข้าใจไหมหลังจากนั้นลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้วยังไงต่อหรือว่าตำรวจตามคุณมาต่อ
รวบ ตามค่ะเขาก็จะเหมือนกับว่าเว้นระยะแล้วเขาก็จะโทรติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะส่งเรื่องฟ้องนะในเมื่อเราไม่มีเงินชำระให้เขา100,000
ตอนที่ลงบันทึกประจำวันคุยกับทางบริษัทสีส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาไล่เราออกเลยไหมหรือยังไปทำงานต่อ
เขาแยกอ๋อหนูออกตั้งแต่วันที่เขาโทรมาตามหนูเลยหนูก็ไม่ไปทำงานเลย
แล้วพี่อ่ะ
เหมือนกันครับ
ก็แปลว่าพี่รู้ละกลิ่นเขารู้ละกลิ่นไม่ดีแน่
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ออกกันตั้งแต่วันนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็ตามแล้วเขาก็
ก็
อารมณ์เหมือนกับประมาณว่าโทรตามหนู
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตำรวจก็ตามก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งฟ้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ขึ้นศาลแล้วทีนี้เป็นคดีความแล้ว
ใช่ค่ะ
เรามีทนายไหมตอนนั้น
มีนายประกัน
มีนายประกันประกันไปเท่าไหร่
รอบแรกเขาเรียก30,000มันก็เหมือนว่าเขาสืบประวัติเราด้วยอะไรด้วยมันก็ใช้ระยะเวลา
งั้นแปลว่าประวัติเราเคยมีคดีฉ้อโกงแบบนี้เหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
เคยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่มี
พี่ไม่เคยเลย
ไม่เคยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือยังไงต่อก็คือพอสืบเป็ดขึ้นศาลปุ๊บ
เราขอไกล่เกลี่ย
เอ้าแล้วทำไมตอนนี้มาไกล่เกลี่ยแล้วตอนแรกเขาขอมา100,000ทำไมไม่ไปหาเขาล่ะ
ก็คือ100,000เราหาให้ไม่ได้คุยกับอัยการว่าจะขอผ่อนชำระแล้วทีนี้อัยการก็จะส่งเรื่องให้แต่ไม่รู้ว่าศาลท่านจะยอมไหมแล้วเขาก็นัดมาอีกมาขึ้นศาลเลยก็ยื่นกับศาลไปว่าขอไกล่เกลี่ยขอผ่อนชำระศาลก็ให้ผ่อนชำระแต่ทางคู่กรณีเขาให้เวลาแค่3 เดือนศาลให้เวลาหนู1 ปี
ท่านใจดีนะศาลท่านใจดีนะเขาให้เวลาคุณด้วย1
ค่ะ
ปีเขาเอาเงินเท่าไหร่ 100,000 เหมือนเดิมไหม
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาจะเอาหมดเลย
ทีนี้เป็นหมดเลยแล้วยอด 200,000 กว่า
ครับเป็นหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ศาลท่านบอกว่าไปหามา1 ปีตอนแรกเขาบอกว่าขอแค่3 เดือน
ทางคู่กรณีขอแค่3 เดือน
3 เดือนแต่ศาลบอกว่าเฮ้ย3 เดือนมันหายากให้1 ปี
ค่ะ
ครับ
ระหว่าง1 ปีแล้วเราไปหาบ้างไหมเราไปให้เขาบางส่วนบ้างไหม
หาค่ะ ให้ค่ะ
ให้เท่าไปเท่าไหร่
ศาลบอกว่าให้ส่งทุกเดือนทุกวันที่5ของเดือนไม่ต่ำกว่า 5,000
ครับ ครับ ไอ้นี่คือขั้นตอนการเจรจาการไกล่เกลี่ยแล้วนะเป็นทีมไกล่เกลี่ยก็ตกลงไกล่เกลี่ยกันขอให้เดือนละ 5,000 บาท
ค่ะ
5,000 บาทมันต้องผ่อนปีหนึ่ง 5,000 บาท10 เดือนก็ 50,000 ปีหนึ่งก็ 60,000
60,000
60,000
แต่หนูชำระไปแล้ว120,000ค่ะ
โอ้คุณก็ให้เยอะนะ
เพราะว่ามีช่วงที่ว่าเราจะต้องเอาสลิปมายื่นเขา6 เดือนนัดครั้งหนึ่งเดือนเราก็เอาสลิปที่เราผ่อนชำระแล้วไปถ่ายเอกสารมาให้ที่ศาลวันนั้นหนูมาแล้วทีนี้เหมือนกับว่าศาลเรียกหลักทรัพย์ตอนแรกศาลไม่ได้เรียกหลักทรัพย์แล้วอยู่ๆศาลก็เรียกหลักทรัพย์หนูคนละแสน2 คนแล้วหนูก็มากัน2 คนไม่มีตังมา
เอาชิบหายแล้วทำไงอ่ะ
ก็เลยโดนฝากขัง3 วันพอฝากขัง3 วันแล้วหัวหน้างานที่หนูไปทำด้วยมาประกันตัว
ไอหัวหน้าคนที่ฟ้องคุณ
ไม่ใช่ค่ะโดนเรื่องคดีนี้หนูออกหนูหางานใหม่ทำเลย
อ๋อหางมาทำ
ใช่ค่ะ
เขามาประกันตัวคุณ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วหนูติดโควิดออกไปมาอยู่นี่ได้3 วันวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์พอวันศุกร์เขาสวอปไม่เจอแล้วก็ตอนบ่ายออกไปเอ็กซเรย์
ไม่เจอ
แล้วหนูก็กลับบ้านตอนเย็นแล้วที่นี่เขาโทรไปแจ้งว่าหนูเป็นโควิดแล้วหัวหน้าบริษัทที่หนูทำมาเขามีประกันให้ได้เงินประกัน
แสนกว่าบาท
ได้100,000
ได้100,000ก็เอาอีก100,000มาโปะ
ก็โปะไป50,000
ไป 50,000
ก็เลยเป็น120,000
แล้วอะไรที่เป็นสาเหตุพอเราเคลียร์เราไกล่เกลี่ยกันเสร็จแล้วอ่ะพี่ก็ให้เยอะนะ
คือหนูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราทำตามที่เขาตกลงที่เราตกลงกับเขาไว้ตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้เขาให้เรา1 ปี
อ๋อ1 ปีต้องชำระให้หมด
ครับ
ใช่ค่ะ
พอไม่ได้เสร็จปุ๊บก็เข้าระบบเลย
เข้าระบบเลยครับ
แล้วศาลท่านเนี่ยตามไหมเพราะบอกว่าเฮ้ยโจทก์ก็ไอ้นี่เขาผ่อนคุณมาอย่างน้อยเขาก็ผ่อนคุณมาครึ่งนึงแล้วมันได้ลดหย่อนหรือลดอะไรบ้างไหม
ได้ของหนูเขาคิดเป็นครั้งอ่ะ137 ครั้ง1 ครั้ง2 กรัมก็คือ2 ปีจาก200 กว่า
ทำความเข้าใจนะครับเป็นครั้งนั่นก็หมายถึงว่าทุกครั้งที่เขาเข้าไปในปั๊มน้ำมันเขาไปรูดนั่นหมายถึงว่าความผิดก็คือ1 กรัม
ค่ะ
ถูกไหมฮะความผิด1วาระแล้ว
1 วาระคือ2 ปี
2 ปีแล้วคุณคิดดูว่าทั้งหมดกี่ปีนะ
ของหนูมัน137 ครั้งอะค่ะ
ติด200 กว่าปี
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ยกให้เหลือ20
ตกลงก็เดินคอตกรับกรรม
ค่ะ
มันเร็วไหมพี่ชีวิต มันอยู่ๆปุ๊บปั๊บแม่งเข้าอยู่ในเรือนจำผัวเมียเลยทั้งคู่ครั้งนี้เราพลาดเรื่องอะไรน้องผู้หญิง
พลาดที่เราไปทำตามเขา
เราโลภทางพี่ก็ไม่ได้ยับยั้งไม่ได้ห้าม
ครับ
ก็ตามน้ำ
ตามน้ำครับ
คิดว่าเงินได้ง่ายมันก็เลยผิดพลาดในครั้งนี้ถ้าผมให้ย้อนเวลากลับไปได้พี่อยากแก้ไขอะไร
จะไม่มาทำงานที่นี่
จะไม่เอาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่อยากทำงานที่นี่เลยคนเราอย่างที่โกบอยบอกนะครับบางทีแล้วอะคดีฉ้อโกงเรื่องแบบนี้ในมุมโกบอยนะมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเป็นองค์กรก็ดีทำงานบริษัทหรือทำงานห้างร้านก็ดีไอ้คำว่าลักทรัพย์นายจ้างนี่คือโทษหนักมากนะศาลท่านจะพิจารณาโทษเป็น2เท่าลักทรัพย์แล้วนี่หนำซ้ำคือลักทรัพย์นายจ้างมันก็จะขึ้นเป็นอีกเท่าหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะเขาถือว่านายจ้างคือผู้มีพระคุณที่จ้างให้เรามาทำงาน
ครับ
เคสแบบนี้หนักมากนะครับของพี่เนี่ยคือโดนกันเต็มกราฟ20 ปี
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ติดมา6 เดือนวางแผนชีวิตยังไงหลังจากนี้อีก20 ปีจะไปใช้ชีวิตยังไงคิดว่าตัวเองติดจริงอะกี่ปีอะน้องผู้หญิงอะ
หนูว่าไม่เกิน4 ปี
4 ปีคุณคิดอย่างนั้นเหรออะไรที่ทำให้คุณคิดได้ว่าโอ๊ยเดี๋ยวกูก็ออกมาไอ้นี่เดี๋ยวคนข้างนอกก็จะพูดว่าอ๋อมึงไม่สำนึกนี่มึงติด20 ปีโทษมึง200 ปีมึงติด20 ปีแต่มึงคิดว่าเดี๋ยวมึงมีอภัยเดี๋ยวมึงได้ลดชั้นได้ลดอะไรมึงติดจริงๆ4 ปีคุณคิดอย่างนั้นเหรอหรือว่าคุณคิดความคิดคุณคืออะไร
ก็ หนูคิดว่าหนูถามว่าหวังอภัยไหมหวังแต่หนูใช่ค่ะแต่หนูก็พยายามทำดีอะค่ะ
โอกาส อืม
ไม่ค่อยไปยุ่งกับใครอยู่แต่ของเรา
อืม อืม
รับจ้างอะไรทำได้ก็ทำให้มันผ่านไปวันๆ
อืม แล้วพี่ผู้ชายล่ะ
เหมือนกันครับชอบจ้างอะไรเอาหมดอะครับเพื่อประคองชีวิตเราอยู่ในนี้ครับออกไปสู่โลกภายนอกครับ
รักชีวิตตัวเองมากขึ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างกับชีวิตตัวเอง
เสียดาย
เสียดาย
เสียดายเวลาที่เราเข้ามาติดในนี้
ผมถามจริงๆมีใครโกรธใครบ้างไหมรู้สึกว่าโกรธไหมแบบมึงไม่น่าทำเลยไอ้นี่ก็ไม่น่าทำเลยไม่ทำไมไม่ห้ามกู
ไม่อะค่ะ ถือ
ไม่ครับคือ
ถือว่าเป็นบทเรียน
บทเรียนให้กำลังใจกันมากกว่าครับ
แล้ววิธีการให้กำลังใจของทั้งคู่ทำยังไงเขียนจดหมายเหรอ
ค่ะ
เขียนจดหมายระหว่างแดนครับ
ขั้นตอนการเขียนจดหมายระหว่างแดนเราต้องทำยังไงบ้างมันเหมือนกับเขียนจดหมายไปหาลูกหาอะไรบ้าง
แต่ในระหว่างแดนคือเราต้องตรวจสอบรทว่าเราเป็นผัวเมียกันจริงๆ
อย่างแรก
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เหมือนกับว่าส่งให้หัวหน้าเซ็นยินยอมให้เราส่งจดหมายได้อะไรเงี้ยค่ะ
แปลว่าหัวหน้าก็ต้องมาคัดเอามาอ่านดูแล้วคือข้อความ
ครับ
ใช่
ไม่ได้เป็นภัยข้อความเป็นการให้กำลังใจกันโอเคผ่าน
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีนอกมีในไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นเป็นการเขียนจดหมายและให้กำลังใจกันก็ส่งให้เดือนนึงส่งกันกี่ครั้งจดหมาย
ครับ
ทุกเขาให้ส่งอาทิตย์ละฉบับ
อาทิตย์ละฉบับส่วนใหญ่แล้วจดหมายจะเขียนกันยังไงบ้าง
ก็จะถามเขาช่วงแรกๆคือหนูไม่ได้เจอกันเลย
โทษนะครับ FC ทุกคนนะครับการเขียนจดหมายของเขาว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยยุคโคบอยเนี่ยเขียนข้ามจังหวัดไอ้ที่เขียนข้ามกำแพงนะถูกไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ข้อความเขียนยังไงบ้าง
ของใช้ใช้ยังไงใช้ที่ไหนจะถามประมาณนี้ค่ะ ก็เขาก็ตอบมาว่ารับจ้างนั่งเวรบ้างอะไรบ้าง
มานั่งเวรบ้าง
นั่งเวรค่ะอย่างหนูเองหนูก็บอกเขาว่าหนูรับจ้างซักผ้าแล้วก็จะมีนั่งเวรนิดหน่อย
น่ารักจังเลยอ่ะผมว่าคุณได้เมียดีนะ
ครับ
เขาอาจจะผิดพลาดในบางเรื่องอ่ะแต่ความรักที่เขามี การให้โอกาสของพี่เมื่อก่อนเราก็ตอนแสบเหมือนกันนะแต่เขาก็พยายามหาอะไรที่ทำมันช่วยได้ไหมเราไปรับจ้างซักโน่นซักนี่ช่วยในกิจกรรมมันช่วยบรรบัดจิตใจเราบ้างไหม
ได้ค่ะได้
มันทำให้ลืม
เหมือนเราก็ไม่เครียดไม่อะไรบางทีก็มีส่งขนมไปให้กินบ้างอะไรบ้าง
อ๋อพอมีเงินรับจ้างแล้วเราก็เริ่มมีเงินซื้อขนมให้ผัวกิน
ใช่ ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ซื้อบ่อยค่ะ
แล้วคุณผัวล่ะครับอยู่ที่นี่ปรับปรุงตัวหรือช่วยเหลืออะไรในเรือนจำบ้าง
ช่วยครับดูแลขยะอะไรเนี่ยครับที่มันไม่เข้าตาครับ
หน้าที่พี่มีอะไรบ้างในเรือนจำ
หน้าที่ก็มีทำงานโรงงานนะครับทำเกี่ยวกับชิ้นส่วนของน่าจะเป็นของรถยนต์นะครับอะไรสักชิ้นครับก็เก็บปันผลไว้ก็เอาไว้เริ่มต้นใหม่ข้างนอกครับ
ก็ยังมีแบบเก็บเล็กผสมน้อยนะ
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ประคองชีวิตเนาะแต่สำคัญที่สุดอย่าไปมีเรื่องมีราวใครมองเขาไว้อดทนอยู่ให้เป็นเย็นให้พอร้อยได้ใช่ไหม
ทำเงิน
ใช่ค่ะ
สามชอมันจริงไหมเรื่องสามชอนี่พี่
จริงครับ
จริง
ถ้าเราไม่มีช้อนเราก็กินข้าวไม่ได้ครับถ้าชั้นเราไม่รักษาไว้เราก็อยู่อีกนานครับแล้วก็ชีวิตเพื่อเอาก้าวออกไปจากตรงนี้ไปเริ่มต้นใหม่ครับ3 ช่อครับ
ทุกวันนี้เรื่องลูกยังไงบ้างเนี่ย
อ๋อเรื่องลูกที่นี่เขามีโครงการขอทุนบุตรที่พ่อแม่ติดคุกทั้งคู่ก็เมื่อไม่นานนี้คุณเขาได้ไปบ้านมาก็เห็นว่าเขาอยู่สบาย
เขารู้ไหมว่าพ่อกับแม่เขาอยู่ในเรือนจำ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้บอกวันที่หนูมาที่นี่ก็คือตัดสินแล้วเข้ามาเลยไม่ได้กลับบ้าน
สงสารเนาะอย่างที่บอกอะกำลังใจสำคัญอยู่ให้ลูกอยู่รอวันผมก็เชื่อบางทีผมพูดอาจจะรุนแรงนิดนึงแต่ผมเชื่อได้ว่าพี่ไม่ถึง20 ปีหรอกคนเรามันต้องมีโอกาสออกมาอยู่แล้วให้กำลังใจกันอย่าวอกแวกอย่าเลี้ยวให้เราคิดว่ามันคืออีกประสบการณ์หรือมันคือบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ
ใช่
ผมเข้าใจพวกคุณคุณอาจจะพลั้งเผลอคุณอาจจะคะนองในช่วงเวลานั้นแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเพราะนั้นขอเอาเคสคุณมาเป็นตัวอย่างสอนคนแล้วกันเป็นกำลังใจให้นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้มันจะสอนอะไรเยอะเลยนะครับถ้าทุกท่าน แชร์หรือแท็กไปให้คนเพื่อนรอบข้างที่ มีความคิดจะกระทำผิดแบบนี้แล้วมีโอกาสที่จะกระทำผิดแบบนี้ วันนี้KoBoyKrush ลาไปก่อนขอบคุณครับ